ก็ต้องฝึกสติฝึกสมาธิให้สติมีกำลัง ควบคุมใจไม่ให้มีปฏิกิริยากับความเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าเราไม่มีสติไม่สามารถทำจิตให้เป็นอุเบกขาได้ พอมันเจอความเจ็บไข้ได้ป่วยวิภาวะตัณหาก็จะเกิดขึ้นมา ความอยากให้ความเจ็บไข้ได้ป่วยหายไป มันก็จะทำให้ใจเกิดความทุกข์ทรมานขึ้นมาเมื่อมันยังไม่หาย ฉะนั้นต้องฝึกสตินั่งสมาธิมากๆอันนี้เป็นตัวสำคัญ ปัญญานี่เคยพูดอยู่แล้วพวกเรามีปัญญากันมาก ฟังจนหูฉีกอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราทำใจไม่ได้สิ่งเครื่องมือที่จะทำให้เราทำใจได้ก็คือสมาธินี้เราไม่มีกัน เราไม่เจริญสติ เราไม่นั่งสมาธิไม่ทำใจให้นิ่งเฉยให้เป็นอุเบกขา ฉะนั้น ปัญญานี้เรา รู้แล้วว่าต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย แต่ใจเราทำข้อสอบนี้ไม่ได้ เพราะเราหยุดวิภาวะตัณหาไม่ได้ความอยากไม่แก่อยากไม่เจ็บอยากไม่ตายไม่ได้ เพราะไม่มีอุเบกขาจิตไม่นิ่ง ถ้าเราเข้าสมาธิจิตนิ่งสงบ วิภาวะตัณหาก็จะหายไปจะโผล่ขึ้นมาไม่ได้ ดังนั้นการฝึกสตินี่สำคัญมากเพราะสตินี้จะหยุดใจหยุดวิภาวะตัณหาได้ ทำให้จิตนิ่งสงบได้โดยเฉพาะเมื่อรู้ด้วยปัญญาแล้วว่าทำอะไรไม่ได้กับเรื่องของความแก่ความเจ็บความตาย ยิ่งไปอยากให้มันไม่แก่ยิ่งทรมานนะคนนี้สงสารอุตส่าห์ไปทำศัลยกรรมกันแล้วไม่รู้กี่รอบ ทำไปแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปทำใหม่ เดี๋ยวมันก็ย่นเดี๋ยวมันก็เหี่ยวอีก บางคนทำจนหน้าตาเละไปเลยก็มี ไม่เพราะศัลยกรรม ไม่ได้สวยเพราะศัลยกรรม หน้าตานี่รอยฟกช้ำเต็มไปหมดเลยคนบางคนนี่หน้า ไม่เป็นปกติ แต่เพราะเขาอยากจะไม่ยอมแก่ อยากจะเป็นคนหนุ่มเป็นคนสาวไปเรื่อยๆ พอมันเริ่มมีรอยเหี่ยวย่นก็ไปฉีดกันแล้วใช่ไหมฉีดโบท็อกซ์อะไรนะถ้ามากกว่านั้นก็ทำศัลยกรรมไปเลย มันก็ทำได้ชั่วครั้งชั่วมันก็ ทำได้ระยะสั้นเวลาหนึ่ง 4-5 ปีเดี๋ยวก็ต้องทำใหม่ แต่คนที่ไม่ยอมรับความจริงนี่เขาจะสู้นะเพราะนี่แหละคือชีวิตของเขาก็ต้องสู้ ต้องสวยต้องหล่อไปเรื่อยๆ